สวัสดีครับ อาจารย์อู๋การันตีนะครับ The Time Machine ย้อนอดีตดูอนาคต ปรับฮวงจุ้ยเสริมความสำเร็จกันครับ วันนี้เรามาดูคลิปการพยากรณ์กันนะครับ ช่วงนี้ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายน จนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ยาวๆกันเลย ตั้งแต่กลางปีจนถึงปลายปีเลย ดาวเสาร์ของเรานั้น มีการโคจรผิดปกติกันแล้วเรียกว่าพักเสริฐมนต์กันนะครับ องศาจะน้อยลง ผลของการที่ดาวเสาร์นั้นมีการโคจรผิดปกตินั้น มีผลแน่นอน แต่ผลนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความลับว่าแต่ละราศีนั้นจะเจอเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ครับก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับ การพยากรณ์ดาวเสาร์ย้ายนะครับ ทายโทษทุกทายเสาร์ ดาวเสาร์นะครับมี character ที่ดีก็คือเป็นนักของการขยายนะครับ ขยายซ้ายขยายขวา อันนี้คือข้อดีของดาวเสาร์เลยนะครับทำงานไม่ได้อยู่แนวเดียว ขยายซ้ายได้ทีขยายขวาได้ทีนะครับ เพิ่มลายการผลิตลายซ้ายลายขวาได้ อันนี้คือข้อดีของดาวเสาร์แต่คนไม่ค่อยพูดกันนะครับ ส่วนดาวเสาร์นะคนก็ชอบบอกว่าเป็นดาวทุกข์ใช่ครับ มันต้องอดทนรอ อดทนรอความสำเร็จ ทำไปก่อนทำไปก่อนปุ๊บ เงินก้อนเล็ก ๆ ไม่เอาเอาเงินก้อนใหญ่ๆอ่ะมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดาวเสาร์เรานั้นทำไมผมถึงเอาตารางนี้ขึ้นมา เพราะว่าปกติแล้วทุกคนก็จะพูดกันว่าดาวเสาร์นั้น อยู่ในราศีกุม อันนี้ก็จะมีผลกระทบกับราศีกุมนะครับ แต่ สูตรของผม ดาวเสาร์นั้นส่งกำลังเป็น 100% ให้ กับเรือนตัวเอง เรือนที่ 3 แล้วก็เรือนที่ 10 นะครับผม 1 2 3 มาก็จะมาอยู่มีผลกำลังให้กับราศีเมษเช่นเดียวกัน แล้วก็มาที่ราศีพิจิกอีกหนึ่งอัน แต่ละราศีนั้นก็จะมีผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันดาวเสาร์ ลองมองว่าเป็นลัคนาราศีเมษเลย ดวงเมืองปุ๊บ ดาวเสาร์เราที่มันอยู่ในตำแหน่งของลาภะนั้น อ่ะวิ่งเข้ามาที่ราศีเมษด้วย วิ่งเข้ามาที่นี้ด้วยก็คือราศีเมษนั้นก็ได้รับ อานิสงส์ของดาวเสาร์จะเรียกว่าอานิสงส์หรืออะไรดีกว่ากันตอบยาก เพราะว่าดาวเสาร์นั้นมีข้อดีก็คือ อดทนรออดทนไป เดี๋ยวความสำเร็จจะมา งานใหญ่ ๆ จะมานะครับ แต่ตอนนี้ มันดันมาเจอกับดาว ตัวเองที่ราศีเมษพอดี ตรงนี้เหมือนกัน ภาพรวมๆดาวเสาร์เขาพูดไปการงานการงานนั้น พอดาวโคจรผิดปกติ ก็หมายถึง ความช้าทุกอย่างจะถูกเลื่อนออกไป ทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามที่ กำหนดเอาไว้ ช้าแล้วกำหนดการว่าตามนี้ก็ต้องมีการเลื่อนออกไป ทุกอย่างจะถูกเลื่อนออกไปนะครับ ก็คืองานจะช้ากว่าปกติ ความสำเร็จจะมาช้ากว่าปกติ ที่จะเกิดขึ้น โดยจะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง มีหลาย ๆ อย่าง มีทั้งหมด 3 มุม ส่วนแต่ละราศีนั้นจะมีเกณฑ์กันเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละราศีนั้นมีเกณฑ์อะไรกันบ้างครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์กันนะครับผมชาวราศีสิงห์กันนะครับ ดาวเสาร์ของเราย้ายโคจรผิดปกติมีเกณฑ์อะไรกันบ้างนะครับผม ครับ มาหนึ่งเลยราศีสิงห์กันนะครับราศีสิงห์ของเรา ดาวเสาร์ของเราอยู่ในโคจรอยู่ในภพปัตตนิกันอยู่แล้วนะครับผมภพปัตตนิคู่ค้าคู่ครองนะครับผม ในเรื่องของการทำงาน ถ้าลองเป็นคู่ค้านะครับลูกค้าที่เกิดขึ้นก็ รู้สึกว่าจะยังเหนื่อยอ่อนกับมันตอนนี้จะเหนื่อยอ่อนกว่าเดิมอีกเพราะว่ายังคาดหวังสิ่งที่ได้รับ ผลลัพธ์ของมันยังได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลูกค้าจะยัง ต้องมีแต่หน้าเก่าๆหน้าใหม่ๆยังไม่มาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับส่วน ถ้าลองเป็นคู่ครองความห่างเหินความหมางเมินมันจะมากกว่าเดิมเพราะว่าต่างคนก็ต่างอยู่ต่างคนก็ไม่ค่อยเอาใจใส่กันนะจะเป็นลักษณะนี้ครับผมครับส่วนดาวเสาร์ของเรา ส่วนใหญ่แล้ว เพื่อนคนสนิทก็จะเป็นเพื่อนเก่าๆจะกลับมาเพื่อนที่เคยรู้จักกันมานานเป็น7 ปี 10 ปีเป็นต้นไปก็ลักษณะนี้ก็จะกลับมานะครับผม มาต่อ ปุ๊บเข้ามาจะมีอะไรอีก ราศีสิงห์ของเรา1 2 3จาก ดาวเสาร์ของเราส่งกำลังไปเป็น3กับ10ในตัวของเขานะครับผมจะส่งกำลังให้อีก 100% ส่งมาที่1 2 3 4 5ภพสุภะนะครับผมภพสุภะมีเกณฑ์อะไรนะครับผมดาวเสาร์ของเรา ทำงานส่งเข้ามาก็คือ คนที่เคยทะเลาะกันคนที่เคยมีปัญหากันมาก่อนรู้จักกันมานาน เคยมีปัญหากันก็กลับมาทำงานร่วมกันเพราะว่าเรื่องของผลประโยชน์นะครับผม ครับอันนี้ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยก็เป็นตามนี้ ดาวเสาร์นั้นมาปุ๊บ ต่อให้โคจรช้าก็เกิดเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกัน ดาวเสาร์เป็นหมายถึงคนที่รู้จักกันมานานเพื่อนกัน มาทำความสำเร็จให้เกิดขึ้นต่อให้โคจรช้าก็ ไม่มีปัญหานะครับผมส่วนโคจรมาเป็น10อีกภพหนึ่ง ภพก็คือภพ พันธุนั่นเองครับผมภพพันธุก็คือเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้านรถยนต์มีเกณฑ์ที่จะต้องซ่อมมีเกณฑ์ที่จะต้องบูรณะเกิดขึ้นแต่พอดีดาวเสาร์มันหมายถึงภาระหนี้สินอันเหนื่อยอ่อน เรื่องพวกนี้เอ้ย บ้านก็ยังผ่อนจะไม่ค่อยไหวรถก็ยังผ่อนจะไม่ค่อยไหวเกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่มันจะมาเกิดกับ ชาวราศีสิงห์นะครับผมว่าภาระเยอะเหลือเกินรายรับก็ยังไม่เพียงพอตอนนี้ดาวเสาร์ของเรา ก็เดินช้าเหลือเกิน มาเกิดขึ้นนะครับผม มองมาต่อปุ๊บเป็นพันธุ พันธุมองเป็นเรื่องของอะไรครอบครัวเหมือนกันเคยมีปัญหากันเคยทะเลาะกันแต่ตอนนี้ ทุกอย่างกลับมาดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผม เพราะอะไรเพราะมันมีดาวเสาร์เนี่ย มีเกษตรที่เป็นในภพพันธุของเราเป็นเกษตรของเขาก็คือดาวอังคารดาวอังคารนั้น ข้อดีข้อเสียที่บอกครับข้อเสียก็คือเหมือนกับการทะเลาะกัน ที่เคยทะเลาะกันมาก่อนแต่อีกมุมนึง เพื่อผลประโยชน์ก็จะกลับมาคุยกันดีนะครับผมดาวอังคารหมายถึงพอก็บอกว่าเคยทะเลาะกันเคยบูมบามกล้าแข็งขยันเกิดขึ้น มีความกล้าแข็งขยันเมื่อก่อนเคยทะเลาะกันเคยมีปัญหากันแต่ดาวเสาร์คราวนี้ เอาเรื่องของความรอบคอบเรื่องของความละเอียดอ่อนทุกอย่างเข้ามาปุ๊บรวมกัน อ้าวเฮ้ยตอนนี้ไม่ใช่ละเรามานั่งคิดเรามีรายละเอียดใหม่อะไรดีๆเกิดขึ้น ความกล้าความบุ่มบามอะไรพวกนั้นมุทะลุพวกนั้นมันน้อยลงกว่าเดิม ก็เลยกลับมารวมกลุ่มกันทำภารกิจได้มากกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็คือ ส่วนใหญ่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็เป็นแนวนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นเหมือนเป็นดวงเมืองชนิดหนึ่งที่จะมีผลกระทบกับทุกๆคนนะครับผมก็ อีกอย่างหนึ่งดาวเสาร์พอไปเข้าภพพันธุ ก็ระวังเรื่องของความเจ็บป่วยของ คนในครอบครัวที่จะเกิดขึ้นได้ครับ ก็อันนี้ก็คือรวมๆนะครับผมดาวเสาร์ย้ายสำหรับชาวราศีสิงห์ครับครับขอบคุณมากนะครับตอนนี้จบกันไปแล้วทั้งหมด12ราศีกันเลยนะครับ เสาร์โทษทุกทายเสาร์นะครับเสาร์ย้ายก็ไม่ได้มีอะไรที่มันจะต้องกังวลมากนะครับ อะไรอะไรดีๆอาจจะช้าไปนิดนึงอะไรดีๆ ขยายไปเดี๋ยวตอนนี้เราจับช่องทางกันเจอแล้วนะครับ โอเคครับ ก็อีกอันนึงนะครับก็คือชื่อช่องอาจจะมีการเปลี่ยนไปบ้างนะครับแต่ผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการยกย่องให้เป็นชื่ออาจารย์อูขึ้นมานะครับผม ครับใครมีอะไรฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบแล้วก็จัดการเคลียร์ให้หมดเลยทุกอย่างนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอีกทีนึงนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ